วันนี้ถ้าใครได้ชมสิ่งที่คุณรัชนีพาไปชมต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆนะครับเรื่องของโซลาร์เซลล์อาจจะเป็นนามธรรมสำหรับคนไทยหรือว่าเป็นสิ่งที่คลุมเครือไม่ชัดไม่เจน
ครับ อืม
แต่ว่าที่นี่เขาทำเป็นรูปธรรมใช้ประโยชน์จริงๆบุรีรัมย์ฮะ
อยู่ที่ไหนเนี่ย ที่ไหน บุรีรัมย์มีโซลาร์เซลล์แล้ว
มีโซลาร์เซลล์
โอ้โห
อ่ะ ไปชมกันฮะเชิญครับ
ทันสมัยไฮเทค
ที่นี่คือศูนย์เรียนรู้พลังงานเพื่อชีวิตที่พอเพียงค่ะ ตั้งอยู่กลางทุ่งนาบ้านสี่เหลี่ยมอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ที่นี่จะแล้งหนักในฤดูแล้งค่ะทำให้มีคนคิดที่จะนำน้ำใต้ดินขึ้นมาทำการเกษตร เขาคนนั้นก็คืออาจารย์ทองเจ้าของบ้านหลังนี้แหละค่ะ เขาติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์หรือเซลล์พลังงานแสงอาทิตย์ทำให้เครื่องสูบน้ำใต้บาดาลสามารถสูบน้ำขึ้นมาได้ตลอดเวลาเลยแหละค่ะ น้ำที่สูบขึ้นมาจากใต้ดินนะคะ ก็ต้องผ่านการบริหารจัดการน้ำนะคะเอามาฟังดูหน่อยว่าบริหารจัดการยังไงบ้างนะคะ
ครับพอเรามากองในสระเสร็จปุ๊บเนี่ยฮะเราก็ใช้พลังงานห้าแผงเมื่อกี้ที่ใช้ในบ้านเนี่ยสูบมาขึ้นถังอีกทีพอสูบขึ้นถังเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยรอบบ้านทั้งหมดรอบพื้นที่ที่เราจะจะเพาะปลูกอ่ะเราก็จะอาศัยโอ่งน้ำนะฮะรอบบ้านมาเลยนะครับเพื่อที่จะเก็บน้ำจากแสงแดดนะซึ่งเราไม่ต้องไปลงทุนซื้อถังราคา แปดพัน บาทซึ่งโอ่งราคาก็ หกร้อย เจ็ดร้อย บาทซึ่งซึ่งมีในท้องถิ่นทั่วไปอยู่แล้วชุมชนทุกคนก็มีใช้อยู่แล้ว
โอ่งที่ยกสูงจากพื้นทำให้มีแรงดันน้ำพอที่จะทำให้สปริงเกอร์ทำงานโดยไม่ต้องมีเครื่องปั๊มจึงสามารถปลูกพืชผักสวนครัวรอบบ้านโดยไม่ต้องเปลืองแรงรดน้ำเลยละค่ะ ตรงนี้อะไรอะคะอาจารย์ทองคะ
ครับตรงตรงนี้ก็คือพอเราสูบน้ำจากหัวใจที่เราไปดูเมื่อกี้เนาะที่สูบน้ำลงบ่อใหญ่แล้วเวลาเราเอาน้ำเนี่ยจะไปใช้ในทุ่งนาจะไปใช้ในแปลงผักนะฮะเราเราก็มาใช้ผ่านท่อเป็นระบบเดิมๆของชาวบ้านเราชุมชนเราโบราณเนี่ยนะเราก็มาขุดทำเป็นทำเป็นปลายส่งน้ำแล้วเราเอาน้ำมาจากสระนะก็โดยขุดฝังท่อเข้าไปให้มันต่ำกว่าสระให้ต่ำกว่าน้ำใหญ่แล้วก็พอจะใช้น้ำก็แค่เปิดนะฮะฝังท่อ พี วี ซี เข้าไปแล้วก็เปิดเปิดวาล์วเนี่ยฮะเราใช้วาล์วตัวหนึ่งแล้วก็เปิดใช่ไหม น่ะน้ำก็จะไหลลงคลอง
คลองที่ต่ำกว่าบ่อก็เป็นทางน้ำไหลลงทุ่งด้วยนะคะทำให้ทำนาปรังได้ด้วยความที่เป็นลูกชาวนาเขาจึงรู้ว่าปัญหาใหญ่ก็คือน้ำเมื่อไม่มีน้ำผิวดินก็ต้องใช้น้ำใต้ดินละค่ะแต่ต้องนำขึ้นมาด้วยวิธีที่ประหยัดที่สุดค่ะ แผงโซลาร์เซลล์สิบสองแผงที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ก็คือทำให้ท่อนี้สามารถสูบน้ำขึ้นมาได้ที่นี่คือหัวใจของบ้านเลยใช่ไหมคะ
ใช่ฮะบ่อนี้ก็คือเราเจาะทั่วไปนะท้องบ้านเราอีสานเราเยอะมากน้ำใต้ดินแต่เพียงแต่ว่าเรามีปัญหาเรื่องของของการเอาน้ำมาใช้แต่ทีนี้เมื่อมีแสงอาทิตย์ปุ๊บเราก็เอาปั๊มเนี่ยหย่อนลงไปใต้ดินใช่ไหมฮะที่ยี่สิบแปดเมตรซึ่งซึ่งเราเจาะบ่อเนี่ยไปที่หกสิบเมตรใช่ไหมแล้วก็ขนาดใหญ่ของบ่อนี่ประมาณหกนิ้วแล้วเราก็สูบน้ำขึ้นมานะเราสูบตั้งแต่ประมาณเจ็ดโมงเช้านะฮะจนไปถึงห้าโมงเย็น
แต่เนื่องจากแผงโซลาร์เซลล์ยังมีราคาแพง จึงเหมาะกับการลงทุนร่วมกันของคนในหมู่บ้านค่ะ ซึ่งการมาดูงานที่นี่ก็ยังได้เห็นพลังงานทดแทนอื่นที่ราคาถูกกว่า เช่นพลังงานลมที่สามารถปั่นไฟเก็บไว้ในแบตเตอรี่ ใช้สูบน้ำและให้แสงสว่างได้ รวมถึงพลังงานจากแกลบที่ใช้แทนแก๊สหุงต้ม และพลังงานจากมูลสัตว์ด้วยค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านอาจารย์ทองค่ะ แล้วก็อยู่อาศัยกันทั้งครอบครัวเลย
ครับใช่ฮะอยู่ทั้งครอบครัวเลย
เสียค่าไฟบ้างไหมเนี่ย
เอ่อที่นี่ไม่ไม่ไม่เสียค่าไฟเลยนะฮะใช่เพราะเรา
เนาะ แต่มีไฟฟ้าต่อเข้ามานะ
มีมีฮะมีแต่เราเราไม่ได้ใช้ไฟฟ้าในการอยู่อาศัยเลยนะฮะไฟฟ้าเนี่ยเอาไว้ทำเรียกเกี่ยวกับพวกงานก่อสร้างหนักๆเท่านั้นเองนะฮะส่วนชีวิตประจำวันนี้ไม่ไม่ได้ใช้เลย
ใช้โซลาร์เซลล์หมดเลย
ใช่ไหม ใช้โซลาร์เซลล์หมดเลยทั้งหลังเนี่ยฮะ
แนวคิดของอาจารย์ทองถูกสนับสนุนด้วยหน่วยงานรัฐหลายหน่วยงานนะคะ รวมทั้งพลังงานจังหวัดบุรีรัมย์ที่เข้ามาสนับสนุนให้เป็นสถานที่เรียนรู้ดูงานของคนทั่วไปด้วยค่ะ
วัตถุประสงค์การตั้งศูนย์แห่งนี้เนี่ยก็คือเพื่อเทิดพระเกียรติองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับองค์พระบิดาแห่งการพัฒนาพลังงานไทยเนี่ยก็คือเราต้องการจะสาธิตให้ทุกรูปแบบของพลังงานทดแทน ปัจจัยหลักที่เราจะส่งเสริมอีกอันหนึ่งก็คือเน้นเรื่องน้ำเป็นหลักนะครับเพราะชีวิตอยู่ที่น้ำ ถ้าเรามีน้ำชีวิตคนอยู่ได้ แต่มีเงื่อนไขสองประเด็นหนึ่งห้ามเก็บตังค่าดู นะครับ แล้วก็สองโฆษณาขายของ
พื้นที่โดยรอบของศูนย์แห่งนี้ยังสาธิตการใช้พลังงานหลากหลายแบบค่ะ แม้กระทั่งกระท่อมปลายนา ก็มีทีวี มีจานดาวเทียมที่เปิดใช้พลังงานจากแผงโซลาร์เซลล์เช่นกันค่ะ กระท่อมปลายนาหลังน้อยนี่แหละเจ้าที่ช่วยคลายเหงา โอ้โห บรรยากาศดีมากค่ะ คุณกำพูคุณผู้ชมไม่ต้องอิจฉานะคะ ถ้าอยากมาดูกระท่อมพลังงานแสงอาทิตย์ก็มาเลยค่ะ ที่อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ เขาเปิดให้ดูงานได้ทุกวันค่ะ
เป็นไง
เดี๋ยว
จับไหม
ต่อไฟบ้านอาจารย์ทองไปใช้ที่บ้านพ่อบางมาก
โอ้โหลากสายไกลขนาดนั้นเลยคุณไปลงทุนที่บ้านคุณเลย
เออใช่อยู่คนละอำเภอไกลกัน
บ้านคุณทำได้
ได้เนาะ
ลงทุนประมาณเท่าไหร่
น่าจะหลักแสนนะหลายแสน
หลักแสนใช่ไหมแต่ใช้ได้หลายปีคุ้มนะ
ใช่ใช่ แล้วก็ต้องใช้รวมกันเป็นชุมชน
ครับ
ถึงจะคุ้ม
อืมอืมอืมก็น่าสนใจเป็นไอเดียที่ดีนะครับ
ครับ
เอาละเดี๋ยวเราพัก